งวดนี้ต้องมาแล้ว ส่องเลขเด็ด จอมปลวกโผล่ริมถนน คล้ายพระพุทธรูป ผู้สื่อข่าวประจำจังหวัดสุรินทร์รายงานว่า พบจอมปลวกโผล่ข้างถนน สายรัตนบุรีทับใหญ่ หลักกมที่สี่ แยกคลองลึก อำเภอรัตนบุรี จังหวัดสุรินทร์ ชาวบ้านที่ผ่านไปมาในเส้นทาง ต่างมองเห็นก็จอดรถ จับโทรศัพท์มือถือออกมาถ่ายรูป ส่องหาเลขเด็ด บางรายนำธูปเทียน พวงมาลัยน้ำแดง มาถวายก็มี ชาวบ้านที่มาส่องหาเลขเด็ด ส่วนใหญ่เห็นกันเป็นเลข เก้าหก หกเก้า และไม่พลาดที่จะนำเลขดังกล่าวไปเสี่ยงโชคในงวดที่จะถึงนี้